หอมมากเลยค่ะ เห็นน้ำมะเขือวิเศษไหมพ่านี่ก็ <laughs> คำว่าแกงเผ็ดก็จะต้องเผ็ดค่ะ แซ่บสะใจค่ะ รสชาตินัวแน่ๆค่ะ นัวถึงใจมากๆค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good morning, everyone. Before I do anything, I have to have coffee for wake myself up first. สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้แม่ภาสิเฮ็ดแกงไก่จ้ะ แกงเผ็ดไก่ เอาไปวัดอีกแล้วค่ะ แกงเผ็ดนี่แหละ แต่ว่าแม่ภาสิมักเฮ็ดเพิ่มนะ ใส่เครื่องปรุงเพิ่ม สิได้รสชาติมันสิได้แซ่บ มะเขือเปราะแม่ภามีแค่นี้ค่ะ ซื้อมาแค่นี้ค่ะ มะเขือเปราะแม่ภา ซื้อมาจากร้านอังควัด เป็นร้านของคนกัมพูชาค่ะ ใส่แค่นี้ก็อร่อยมากแล้วค่ะ แม่ภาเป็นคนชอบมะเขือเปราะ ไม่ว่าจะกินกับน้ำพริกหรือทำแกง น้ำแม่ภาใส่เกลือไว้ค่ะ มะเขือไม่ค่อยสดแล้ว แต่ว่ายังดีที่เรามีค่ะ แม่ภาเคยปลูกมะเขือแต่มันไม่เป็นลูก มือไม่เย็น คนมีมือบ่เย็นจ้ะ คนมือฮ้อน เฮ็ดงานหาซื้อกินอย่างเดียวค่ะ สวนกันหน่อยๆ ปลูกผักได้เป็นบางอย่างจ้ะ แช่น้ำเกลือไว้ค่ะ พริกแกงเผ็ดที่แม่ภาใช้ประจำจ้ะ อร่อยมากค่ะ สูตรไอ้ยี่ห้อนี้อร่อยมากเลย อร่อย ยี่ห้อไทยๆของเราค่ะ แม่ภาก็จะใช้กะทิแทนน้ำมันตามเคยค่ะ เป็นไข <laughs> กะทิเป็นไขหมดละจ้ะ แยกหัวแยกน้ำให้แม่ภาเรียบร้อย แกงเผ็ดหรือแกงกะทินั่นเองค่ะ สิเอิ้นจั่งใดก็ได้จ้ะ ว่าเอิ้นตามความสะดวกจ้ะ นี่คือเครื่องปรุงของแม่ภาค่ะ จริงๆ ใส่พริกแกง ก็เหมือนข่าตะไคร้ใบมะกรูดครบทุกอย่างแล้ว แต่ว่าแม่ภาอยากใส่เพิ่มค่ะ เพื่อรสชาติที่สะใจค่ะ แม่ภาเป็นคนกินรสจัดค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก นี่คือใบกะเพราที่แม่ภาแช่แข็งไว้ค่ะ แช่แข็งไว้ข้ามปีแล้วยังเขียวอยู่ค่ะ ยังสวย มีหอมหัวใหญ่ใส่ด้วยค่ะ มีไก่ คนอร์ก้อนไก่แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดนึงค่ะ เพื่อความนัวค่ะ แกงไก่จ้ะ แม่ภาใส่อันปีกนำจ้ะ ได้แทะ แกงกะทิไก่ แกงเผ็ดไก่ ก็ว่ากันไปจ้ะ ใส่เครื่องเยอะๆ เลยค่ะ แกงให้คนไทยกินจ้ะ ฝรั่งบ้านแม่ภาบ่กินมะเขือ ฝรั่งคือจั่งกินง่ายแต่ก็กินยากนี่จ้ะ มะเขือเป็นอิหยังที่น่าสิกินได้ แต่บ่กินค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่มัก ใส่หลายเลยจ้ะ พริกแกง เดี๋ยวจะใส่พริกขี้หนูเข้าไปอีกสักนิดนึง เพิ่มรสชาติ ไก่ลงไปคั่ว กระดูกลงก่อนค่ะ ให้ได้สุกก่อน เป็นปีกไก่ค่ะ ปีกบน ปีกบนกับปีกกลางค่ะ ใส่แต่เนื้อมันก็กินง่ายเนาะจ้ะ แต่ว่าใส่ปีกใส่หยังนำมันก็สิได้แทะนำจ้ะ สูตรแม่ภาง่ายๆ ค่ะ มีอันใดใส่อันนั้นจ้ะ <laughs> บ่ได้ว่าสิมากำหนดตายตัวว่าต้องใส่นั่นใส่นี่ เฮาใส่ตามที่เฮามีจ้ะ บ่มีอันข่าตะไคร้ใบมะกรูด มีแค่พริกแกงก็แซ่บแล้วจ้ะ แต่ว่าเฮาอยากให้รสข่าตะไคร้ใบมะกรูด อยากได้รสชาติสดๆ เฮาก็ใส่เข้าไปจ้ะ ใบมะกรูดนี่มีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่จ้ะ เพราะว่าเครื่องปรุงเขาก็รสแซ่บมาแล้วจ้ะ ใจหนึ่งก็อยากใส่มันฝรั่งใจหนึ่งก็ มักมะเขือจ้ะ มีมะเขือน้อยเดียวใส่มะเขือ สิใส่มันฝรั่งผสมก็จักสิเป็น จั่งใดจั่งใดอยู่ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆสิบอกว่ามั่ว <laughs> มั่วคักมั่วแน่ เดี๋ยวเพื่อนๆสิตั้งชื่อให้ว่าเป็นแกงมั่ว <laughs> ก็เลยเอาซ้ำมะเขือนี่แหละจ้ะ ซ้ำนี่ก็เกือบเต็มหม้อแล้วจ้ะ หอมมากเลยค่ะ เป็นน้ำมะเขือวิเศษแม่ภานี่บ่ <laughs> เป็นน้ำมะเขือเก่าวิเศษแม่ภานี่บ่หอมคักเลยจ้ะ มะเขือนี่ใส่ส้มตำก็หอมหอม มากกว่าปกติค่ะ หรือว่าเป็นความมักแม่ภาเนาะนี่ ใส่แกงก็หอมคัก มะเขือวิเศษแม่ภาจ้ะ ทั้งพิเศษและวิเศษ Miracle Eggplant แม่ภาชอบมะเขือแบบนิ่มๆค่ะ ไม่ชอบมะเขือแบบยังแข็งๆ มักคนละแบบจ้ะบางคนเขาก็มักแบบ ทิ่มมะเขือลงไปกับใบกะเพราแล้วก็ นี่ลงไปตึงน้ำร้อนเขาก็หยุดแล้วจ้ะยังบ่ทันได้เฮ็ด ยังบ่ทันได้คลุกยังบ่ทันได้อิหยังเลย คำว่าแกงเผ็ดก็จะต้องเผ็ดค่ะ รสจัดๆไปเลยจ้ะ ใส่พริกเข้าไปให้ เพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยค่ะ
What you cooking, mate?
Wishing your dream come true.
Mm.
เตรียมข้าวไปใส่บาตรจ้ะ
I'll take him to work.
ควันขโมงโจงเจงเลยค่ะว้าย นี่ค่ะ ชิมค่ะ สุกแล้วจ้ะ ใบกะเพราแช่แข็งแม่ภาค่ะ ข้ามปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังเขียวสวยอยู่จ้ะ ในหลายๆเลยค่ะรสชาติจะได้เผ็ดฮ้อนสะใจ แกงแม่ภาอาจจะรกจักหน่อย แต่อร่อยค่ะ แม่ภาเพิ่มตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาเพื่อความหอม เพื่อรสชาติที่ อร่อยนัวเข้มข้นค่ะ แซ่บค่ะ แกงเผ็ดแม่ภาค่ะ อร่อยแน่นอนค่ะ แกงเผ็ดใส่มะเขือวิเศษ <laughs> เขือวิเศษแม่ภานี่แซ่บดีเด้อจ้ะ ใส่เข้าไปรสชาติแกงนัวค่ะ แซ่บสะใจค่ะ รสชาตินัวแน่ๆค่ะ นัวถึงใจมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งค่ะ คือที่วัดมีเงินบุญผ้าป่าค่ะ ผ้าป่าหารายได้ซื้อโซลาร์เซลล์เข้าวัดค่ะ วัดใหม่สร้างใหม่เขตพุทธวาสกำลังจะเสร็จแล้วค่ะ ใส่โซลาร์เซลล์ก็จะประหยัดไฟช่วยวัดประหยัดไฟไปได้เยอะค่ะ วันนี้ไปทำบุญกันค่ะ
คุณจิตมา
ค่ะตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไปแจมสันแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อเขามาถึงแล้ว
เขาถึงแล้วค่ะเขาถึงตั้งแต่น่าจะวันที่ 4หรือไงเนี่ย
หนูก็นึกว่า
แต่ว่าเขาสะบักสะบอมคือ
ห้องน้ำอยู่ไหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะเขตพุทธวาสใกล้จะเปิดแล้วค่ะ จะ 100%แล้วสวนอะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะข้างในก็สวยมาก ถ้าเปิดเราก็คงจะได้เห็นข้างในค่ะ สวนทุกอย่างเรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ตอนวันนี้เรามาวัดค่ะ มีผ้าป่ามาจากซิดนีย์ค่ะก็สมทบทุนซื้อโซลาร์เซลล์แต่ของวัดเราเองนี่คือจะเข้าวันที่ 13 ค่ะ ก็คงเป็นหลังของกลุ่มซิดนีย์ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านมาวัดธรรมสโรที่แคนเบราค่ะ สร้างใหม่สวยมากค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ วัดใหม่ปลูกดอกมงดอกไม้ สวน สวยมากค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากวันนี้ ต้อนรับผ้าป่าจากซิดนีย์ค่ะ แม่ภาก็มาถวายอาหารเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยค่ะ เพราะว่าคนเยอะ เขตในโบสถ์เก่าเราก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ คนเยอะแม่ภาก็จะพยายาม save ตัวเองค่ะ ขอให้ปลอดภัยทุกๆคนค่ะ เขตพุทธวาสใหม่ของวัดธรรมทโรที่แคนเบอร์ราค่ะ ถ้าได้เปิดเมื่อไหร่ ถ้าเปิดเมื่อไหร่แม่ภาก็จะได้เข้าไปทางในให้ดูค่ะ ก็จะเยื้องไปพื้นที่ เขตสวนหลังวัดค่ะ ไม่กว้างเท่าไหร่ค่ะ เขตที่เราทำกิจกรรมทำโรงทาน ก็จะอยู่สวนนี้ค่ะ หลังวัดนี้ค่ะ Come on. สวยงามค่ะ สวยงามมากๆ ยิ่งใหญ่ค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการ สมกับความเป็นพระพุทธศาสนาค่ะ วันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ภาค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ